สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่รับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับครับคุณผู้ฟังท้องผูกเป็นภาวะที่พบบ่อยนะครับประมาณร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ของคนทั่วไปเนี่ยก็มักจะมีปัญหาท้องผูกเรื้อรังเลยนะครับซึ่งส่งผลกระทบแล้วก็รบกวนชีวิตประจำวันบางคนหงุดหงิดไม่สบายใจบางคนแน่นท้องไม่สบายท้องนะครับบางคนถึงกับนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวสมาธิในการทำงานเสียไปปัญหาท้องผูกก็มีผลต่อสุขภาพชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับซึ่งจะมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับโรคเรื้อรังอื่นๆรายการของเราในวันนี้มีข้อมูลมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันนะครับในหัวข้อท้องผูกใครคิดว่าไม่สำคัญจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้าครับ
เธออยู่ตรงนั้น เธอได้ยินฉันหรือเปล่า ฉันอยู่ตรงนี้ มีแต่คิดถึงสุดหัวใจ ยังจำภาพสุดท้ายของเธอที่จากกัน วันที่เป็นที่สุดของความเสียใจ แล้วโลกก็เปลี่ยนไป ตลอดกาล ไร้ซึ่งจุดหมาย ในโลกที่แสนว่างเปล่า มองฟ้าตั้งแต่เช้า จนตะวันลับเลือนหายไป ในค่ำคืนที่ไร้ ดาวบนฟ้า ฉันยังคงมองหาว่าเธออยู่ที่ใด ช่วยมาบอกฉันที ชีวิตต้องทำยังไง โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทั้งหัวใจสลาย ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มีความหมาย จะทำเช่นไร เมื่อรักได้ตายไปแล้ว แค่เพียงภาวนาไปยังสิ้นหวัง ให้ฉันได้พบเธออีกครั้งหนึ่ง แค่มองตากันและกอดฉันอีกครั้งหนึ่ง อย่าปล่อยให้ทรมานอย่างนี้เลย โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทั้งหัวใจสลาย ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มีความหมาย จะทำเช่นไร เมื่อรักได้ตายไปพร้อมเธอ ไม่เหลืออะไร ในโลกที่ไม่มีเธอ เธออยู่ตรงนั้น เธอได้ยินฉันหรือเปล่า
จากการรวบรวมการศึกษาคุณภาพดี สิบสาม การศึกษานะครับ ซึ่ง สาม การศึกษาเนี่ยศึกษาในเด็กนะครับ พบว่าอาการท้องผูกเรื้อรังในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตทั้งด้านกายใจสังคมลดลงอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่ของเด็กมักจะให้คะแนนคุณภาพชีวิตด้านอารมณ์แล้วก็สังคมของเด็กเนี่ยต่ำกว่าที่เด็กให้คะแนนตัวเองซะอีกนะครับ เพราะว่าเด็กมักจะไม่คิดว่าท้องผูกเป็นปัญหาของตัวเอง เรามาเรียนรู้ข้อมูลนี้เพิ่มเติมพร้อมกันดีกว่าครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ครับคุณผู้ฟังสำหรับผู้ใหญ่อาการท้องผูกเรื้อรังเนี่ยมีผลด้านจิตใจมากกว่าร่างกายนะครับเช่นมีผลต่ออารมณ์หงุดหงิดโกรธง่ายมากกว่าความรู้สึกไม่สบายท้องเป็นต้นนะครับนอกจากนี้คุณภาพชีวิตของผู้ที่ท้องผูกเรื้อรังเนี่ยก็จะลดลงพอๆกับผู้ป่วยเบาหวานเลยเข่าเสื่อมเรื้อรังโรคข้อรูมาตอยด์แล้วก็โรคภูมิแพ้เรื้อรังนะครับสรุปว่าท้องผูกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรจะมองข้ามทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะครับคุณหมอบอกว่าท้องผูกเป็นประจำในหญิงวัยหมดประจำเดือนเพิ่มโอกาสโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ด้วยนะครับท้องผูกเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากครับทั่วทั้งโลกเลยโดยเฉพาะสังคมแบบชาวตะวันตกรวมทั้งสังคมไทยตามเขตเมืองด้วยซึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับก่อนปีคริสตศักราช สองพัน มีการประเมินว่าคนอเมริกันพบแพทย์ด้วยปัญหาท้องผูก สองจุดห้า ล้านคนต่อปีนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น สอง เท่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะผู้หญิงแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับจะมีปัญหาท้องผูกเรื้อรังกันเยอะขึ้นส่วนในประเทศไทยคุณหมอบอกว่ายาแก้ท้องผูกเป็นยาที่ใช้มากที่สุดชนิดหนึ่งของคนไทยเลยทีเดียวนะครับจากการศึกษาที่ผ่านมาบอกให้เรารู้นะครับว่าท้องผูกมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดเช่นท้องผูกเกี่ยวข้องกับการกินอาหารที่มีเส้นใยผักผลไม้เนี่ยน้อยเกินไปขาดการออกกำลังกายซึ่งก็เพิ่มโอกาสโรคเบาหวานนะครับดังนั้นซึ่งอาการท้องผูกเนี่ยนะครับก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคหัวใจและก็หลอดเลือดด้วยนะครับคุณหมอบอกอีกนะครับว่าจากการศึกษานะครับที่ชื่อว่า Women Health Initiative นะครับในหญิงชาวอเมริกัน เก้าหมื่นสามพัน กว่าคนนะครับที่ไม่มีโรคหัวใจและก็หลอดเลือดติดตามเป็นระยะเวลาเฉลี่ย หกจุดเก้า ปีเลยทีเดียวจากข้อมูลการขับถ่ายที่รายงานโดยผู้หญิงในโครงการ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าคนเนี่ยนะครับบอกว่าอาการท้องผูกพบร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ด แบ่งเป็นอาการไม่มากนะครับไม่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับมีอาการปานกลางซึ่งถือว่ารบกวนการใช้ชีวิตประจำวันบ้างก็ร้อยละ เจ็ดจุดสี่ แล้วก็อาการรุนแรงรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันมากที่สุดถึงร้อยละ หนึ่งจุดหก เลยทีเดียวนะครับเราจะกลับมาต่อในเรื่องของท้องผูกในช่วงหน้านะครับว่าเราจะสามารถป้องกันอาการท้องผูกได้อย่างไรแต่ช่วงนี้พักเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะมีบทเพลงมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
บ่อยครั้งที่เธอต้องฝืน บ่อยครั้งที่ต้องเก็บไว้ บ่อยครั้งที่หัวใจ เธอแบกรับความรู้สึก ทั้ง ที่หัวใจ แค่ ในส่วนลึก เธอ นั้นรู้สึก อยากจะระบายแต่ไม่กล้า เธอไม่ใช่คนอ่อนแอเธอไม่ใช่คนพ่ายแพ้เธอเป็นเพียงแค่คนที่มี ความรู้สึก จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลาย แล้วเมื่อเธอลืมตา จะพบกับฟ้าที่เพิ่งหมดฝน ก็แค่ ความเป็นคน เป็นคนที่มีหัวใจ ชีวิตคือการเรียนรู้ เพื่อที่จะไปต่อไป แต่ถ้า เธอไม่ไหว ก็ปล่อยมันไปสักบ้าง เธอไม่ใช่คนอ่อนแอเธอไม่ใช่คนพ่ายแพ้เธอเป็นเพียงแค่คนที่มี ความรู้สึก จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลาย เธอไม่ใช่คนอ่อนแอเธอไม่ใช่คนพ่ายแพ้เธอเป็นเพียงแค่คนที่มี ความรู้สึก จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เเธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลในหัวใจ จงร้องไห้ ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจ จงร้องไห้ อย่ากลั้นอย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลาย อืม
เหนื่อยนักก็พักผ่อนคลายซะบ้างครับคุณฟังดังเพลงที่เพิ่งจบลงไปนะครับจงร้องไห้ถ้าเธอนั้นเหนื่อยล้าเวลาที่เธออ่อนไหวในหัวใจจงร้องไห้อย่ากลั้นเอาไว้อย่าเก็บมันไว้ปล่อยน้ำตาให้มันไหลให้หัวใจของเธอได้ผ่อนคลายนะครับแต่เพลงนี้ก็บอกอีกว่าเมื่อเราลืมตาเราก็จะพบกับท้องฟ้าที่สดใสหลังจากมรสุมของชีวิตที่ได้พัดผ่านไปครับคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็ยังคงต้องต่อสู้กับชีวิตรายการของเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยการอวยพรจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับกลับมาที่เรื่องราวที่น่าสนใจของเรากันต่อเกี่ยวกับเรื่องของท้องผูกนะครับอาการท้องผูกยังจะเพิ่มมากขึ้นตามอายุด้วยนะครับคุณหมอบอกว่ายิ่งอายุมากโอกาสท้องผูกก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับตามการสูบบุหรี่โรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงความดันโลหิตสูงหรือว่าอ้วนนะครับการออกกำลังกายน้อยหรือว่ากินอาหารที่มีเส้นใยน้อยหรือว่ารวมไปถึงโรคภาวะซึมเศร้าแล้วก็ประวัติครอบครัวที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจตายก็มีโอกาสเสี่ยงในการที่จะ มีอาการท้องผูกเรื้อรังได้มากขึ้นนะครับสำหรับอาการของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับได้แก่อาการแน่นหน้าอกกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือว่าขาดเลือดจากการที่หลอดเลือดหัวใจตีบอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับแล้วก็การผ่าตัดต่อหลอดเลือดหรือว่าใส่ขดลวดในหลอดเลือดนะครับแล้วก็การตายจากโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยแล้วก็คุณหมอก็ยังบอกนะครับว่าในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มีอาการท้องผูกเรื้อรังปานกลางถึงรุนแรงเนี่ยอาจจะเกิดโรคหรือว่าภาวะดังกล่าวเฉลี่ยร้อยละ หนึ่งจุดสี่สอง แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ในเวลาหนึ่งปีนะครับเมื่อเทียบกับผู้หญิงที่ไม่มีอาการท้องผูกด้วยซึ่งสรุปนะครับว่าอาการท้องผูกเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกพฤติกรรมเสี่ยงเช่นกินเส้นใยอาหารน้อยกิจกรรมทางกายน้อยหรือว่าอาจจะสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเช่นความอ้วนเบาหวานภาวะซึมเศร้าซึ่งในขณะเดียวกันก็เป็นตัวช่วยบอกโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการท้องผูกรุนแรงเป็นประจำถึงตรงนี้คุณผู้ฟังคงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรดีถ้าเกิดว่าเราท้องผูกเรื้อรังคุณหมอแนะนำแบบนี้เลยนะครับว่าอันดับแรกหาเหตุปัจจัยที่ทำให้เราท้องผูกก่อนนะครับคือว่าคือว่าเรากินอาหารที่มีเส้นใยน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่า ควรจะกินผักสดอย่างน้อยสองฝ่ามือต่อมื้อนะครับหรือว่าเป็นผักสุกหนึ่งฝ่ามือต่อมื้อผลไม้สิบห้าคำต่อวันนะครับแล้วก็ธัญพืชได้กินบ้างหรือเปล่ารวมไปถึงยานะครับหรือว่าอาหารบางอย่างที่ทำให้ท้องผูกเช่นยาแคลเซียมอัดเม็ดฝรั่งชากาแฟก็ช่วยให้ท้องผูกเช่นกันนะครับหรือว่าสำรวจพฤติกรรมของเราเองนะครับว่าเรานั่งนั่งนอนนอนไม่ยอมขยับทั้งวันเลยหรือเปล่ามีโอกาสได้เดินได้ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงหรือเปล่านะครับหรือว่าเราเครียดเราหงุดหงิดซึมเศร้าทั้งวันอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเรายิ่งเครียดลำไส้ก็จะยิ่งไม่ทำงานท้องก็จะยิ่งผูกนะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้เราลงมือเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่การใช้ชีวิตนะครับให้ดีขึ้นด้วยการกินผักผลไม้ธัญพืชเส้นใยอาหารกินมะขามมะละกอลูกพรุนนะครับซึ่งก็จะช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำอารมณ์ก็จะเบิกบานแจ่มใสคลายเครียดแล้วก็คลายกังวลด้วยนะครับถ้าอาการท้องผูกยังไม่ดีขึ้นหลังจากเปลี่ยนพฤติกรรมดูแลสุขภาพแล้วก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อหาสาเหตุอาการท้องผูกเรื้อรังแล้วก็แก้ไขปัญหาต่อไปเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ลดโอกาสโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดในหญิงวัยหมดประจำเดือนรวมถึงโรคอื่นๆที่อาจจะตามมาได้อีกนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนักโภชนาการบำบัดนะครับสมเกียรติแสงวัฒนาโรจน์นิตยสารหมอชาวบ้านเล่มที่สามร้อยเก้าสิบประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
เธอทำให้ฉันโกรธ ทำให้ฉันแอบยิ้ม ทำให้ฉันซึม ทำให้ฉันเหงา เธอทำให้ฉันร่าเริง ทำให้ฉันร้อนรน เธอทำให้ฉันทุกสิ่ง เธอทำให้ฉันเบื่อ ทำให้ฉันหัวเราะ ทำให้ฉันรอ ทำให้สุขใจ เธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำให้ฉันทุกอย่าง ก็มันยากเกินที่จะอธิบายทุกเรื่องราว แต่วันนี้เธอคือทุกอย่างในใจฉัน ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่ต่างไปรู้ รู้ถึงคำว่ารักที่มีความหมาย เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหัวใจ ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่หลาก
หลาย รู้ว่าคำว่ารักมันไม่ง่ายได้ทำให้ฉันเข้าใจ วันหนึ่งคนนี้มันยังคงมีหัวใจ เธอทำให้ฉันรักเธอ เธอทำให้ฉันยอม ยอมไม่มีข้อแม้ ยอมเพราะฉันแค่ ยอมเพราะเข้าใจ เธอทำให้ฉันแพ้พ่ายตั้งแต่ฉันมีเธอ ก็มันยากเกินที่จะอธิบายทุกเรื่องราวแต่วันนี้เธอคือทุกอย่างในใจฉัน ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่ต่างไปรู้ รู้ถึงคำว่ารักที่มีความหมาย เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหัวใจ ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่หลากหลาย รู้ว่าคำว่ารักมันไม่ง่ายได้ทำให้ฉันเข้าใจวันหนึ่งคนนี้มันยังคงมีหัวใจ เธอทำให้ฉันรักเธอ ทำให้รู้ให้เข้าใจ อาจมีสุขทุกข์ปนกันไป ทำให้รู้และเข้าใจ ว่ารักเป็นอย่างนี้ ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่ต่างไปรู้ รู้ถึงคำว่ารักที่มีความหมาย เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหัวใจ ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่หลากหลาย รู้ว่าคำว่ารักมันไม่ง่ายได้ทำให้ฉันเข้าใจ วันหนึ่งคนนี้มันยังคงมีหัวใจ เธอทำให้ฉันรักเธอ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณฟังคุณฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณฟังติดต่อเรามาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือส่งมาเป็นอีเมลก็ได้นะครับที่ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี และทางโทรศัพท์นะครับก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับแล้วก็ช่องทาง ไลน์ Official Account ของเราที่ แอท Voice of Peace นะครับอย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าเราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนไม่ว่าคุณฟังจะเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตามอยู่ตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักคุณฟังทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ในโลกที่สั่นไหว เราจะทำยังไงกับความเป็นไป ต่างคนหาจุดหมายเพื่อจะหลุดพ้น ชีวิตคนไม่เคยแน่นอนเกิดมาต้องเจอทุกทน ความหวังเดียวของคนทุกคน คือความหวังในพระองค์ได้ยินเสียงเรียกร้องในใจให้ก้าวออกไปรับใช้พระองค์ ให้ชีวิตที่ยังหายใจเป็นพรออกไป ให้ทุกคน สุดแผ่นน้ำทะเล สุดแผ่นดิน ที่กว้างใหญ่ ให้นำเอาความรอดไป ถึงจนสุดปลาย ในโลกที่สั่นไหว เราจะทำยังไงกับความเป็นไป ต่างคนหาจุดหมายเพื่อจะหลุดพ้น ชีวิตคนไม่เคยแน่นอนเกิดมาต้องเจอทุกทน ความหวังเดียวของคนทุกคน คือความหวังในพระคริสต์ได้ยินเสียงเรียกร้องในใจให้ก้าวออกไปรับใช้พระองค์ ให้ชีวิตที่ยังหายใจเป็นพรออกไป ให้ทุกคน สุดแผ่นน้ำทะเล สุดแผ่นดิน ที่กว้างใหญ่ ให้นำเอาความรอดไป ถึงจนสุดปลาย ได้ยินเสียงเรียกร้องในใจให้ก้าวออกไปรับใช้พระองค์ ให้ชีวิตที่ยังหายใจเป็นพรออกไป ให้ทุกคน สุดแผ่นน้ำทะเล สุดแผ่นดิน ที่กว้างใหญ่ ให้นำเอาความรอดไป ถึงจนสุดปลาย จะนำเอาความรอดไป ตราบจนวันสุดท้าย